คำถามที่ว่าบริษัทหักค่าจ้างจากการหยุดหรือลาป่วยไป มันผิดไหม 1. ป่วยหักค่าจ้างไม่ได้คุณต้องจ่ายคำตอบคือถ้าหักผิดยกเว้นหยุดเกิน 30 วัน อันที่ 2 คือลากิจ ถ้าคุณอนุมัติแล้วเนี่ยคุณไปหักเงินเขาไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดการลากิจไม่ได้รับอนุมัติ อันนั้นคือขาดงาน ขาดงานคุณจะหักค่าจ้างได้ ต้องมีข้อกำหนดข้อสัญญา ต่อให้ขาดงานคุณก็หักค่าจ้างเขาไม่ได้ เพราะในระเบียบข้อบังคับจะกำหนดไว้ว่านี่คือการทำผิดถูกไหมครับ การทำผิดก็ต้องไปลงโทษตักเตือนหรือว่ากล่าวเป็นหนังสือไปตามระเบียบข้อบังคับของคุณ คอนเซปต์เลยยึดระเบียบข้อบังคับ กฎหมายให้จ่ายค่าจ้างสูงสุดได้ 30 วัน ถ้าคุณไม่จ่ายระวังครับ เรื่องนี้มันมีความผิดอาญาตามพรบคุ้มครองแรงงานอยู่ด้วย แล้วท่านล่ะครับ เห็นว่าแก้ปัญหาจากการลาป่วยด้วยวิธีไหนบ้างดี ลองคอมเมนต์ให้ความเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา CEO HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด